ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แห่แสดงความยินดีเพียบ แต่งแล้วพลอยชมภู เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสาวหญิงพลอยชมภู น้องสาวของหนุ่มกอล์ฟพิชญาและไมค์พิรัชต์เพิ่งจะเผยข่าวดีด้วยภาพจุมพิตกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติพร้อมแคปชั่น I swear he didn't force me to kiss him just want to let you guys know that we are engaged วันเกิดปีนี้พี่เขาบอกว่าเป็นแฟนเบื่อแล้วมาเป็นแม่ของลูกแล้วกัน และในวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคมสาวหญิงก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดเจ้าสาว ควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์พร้อมแคปชั่น ขอบคุณทุกคำอวยพร โดยได้ระบุว่าขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆนะคะ โดยสถานการณ์ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไปจริงๆ เราทั้งสองคนมี plan อยากจัดงานแต่งงานที่ไทยช่วงนี้อยู่แล้ว แต่เนื่องจากการเดินทางต่างประเทศยังไม่อำนวย เราเลยตัดสินใจจดทะเบียนกันเล็กๆที่นี่ก่อน แล้วคงจัดงานอีกทีเมื่อสามารถเดินทางได้ ซึ่งงานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวหญิงและสามีหนุ่มด้วยนะคะ